วันนี้ทำซุปหน่อไม้นะจ๊ะ นี่ อันนี้ตำไปแล้วเสร็จแล้วหนึ่งถาด
นู่นนู่นไปถ่ายนู่นด้วยนะ
วิว นี่จะโอ้ยนี่อันนี้คุณแม่ทำเองปะเนี่ย
ทำเองจ้า
อันนี้แม่ของน็อตโตะนะจ๊ะนี่แม่มาลัยค่ะนี่หน่อไม้ทำเองต้ม
ทำเองจ้าสวัสดีจ้า
ร้อยเจ็ดสิบแปดหม้อ <laughs> ต้มหลายน้ำนะคะฝาก ไม่มีกลิ่นนะคะ โอเค อันนี้ โอเค อันนี้น้องบีมตำ น้องบีม บีมมือตำ นี่อันนี้คนปรุงนะคะ แม่ปรุงเองเลย อืมฉ่ำมาก
ฮะ
น้ำลายไหล
อืมแข็งมากเลย
เดี๋ยวไปเอาเราตามนี้เสร็จก่อน วันนี้เรามีอะไรบ้างอ่ะแม่ มีข้าวเหนียวเนาะ
อ่ะ
ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวใหม่ๆเลยสอง
น้ำพริกปลาร้า
กระติกน้ำพริกปลาร้าแล้วก็มีผักน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีซุปหน่อไม้วันนี้ อ่า อุ้ยเนี่ยจะบอกแล้วปูแป้นน่ะ
ชูรส
โอ้ยใส่ขนาดนี้เลยพระเจ้า
ชูรส
อันนี้ทำกับข้าวนะคะทำของให้
เลี้ยงพนักงาน
ทำของไปให้กันเหรอ
พนักงานนะคะพนักงานกินนะคะ บอกเลยว่า อ่า กินเหมือนกันหมดเลยนะคะน็อตโตะก็กินแบบนี้เหมือนกัน ไม่มีแบ่งแยกเนาะ พนักงานอะไรนี่กินเหมือนกันหมดเลยเลี้ยงเหมือนกันหมด
คือต้องกินทั้งหมด
ลูกพี่ลูกน้องกินเหมือนกันหมด โอ้ยดูปูแป้นเนี่ย
อืม
โอ้ยอลังมาก ช่ำ อ่ะดูน้องบีม
เดี๋ยวยัง
ไม่เกี่ยว
เอาน้ำมาใส่หน่อยได้หรือเปล่า เอาขวานยัง
ใส่หวานงี้
เบียร์ช้อนมาคันด้วยนะ
นี่ไงอยู่ที่ฮิวอ่ะ
อ๋อเออจะอยู่เอาช้อนมาคันด้วยเดี๋ยวจะชิม อันนี้รอเดี๋ยวปรุงนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะระหว่างรอตำไปดูมาชมผักก่อน ผักสวนครัว <laughs> นี่โอ้โห ดูผัก มีน้ำพริก อันนี้น้ำพริกอะไรอะแม่
ฮะ
น้ำพริกอะไร
พริกปลาร้าทำกับข้าวปลาร้า
น้ำพริกปลาร้าอืม น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูนะคะ รอ รอเสิร์ฟนี่ข้าวเหนียว ชำ อ่ะมาดูส้มตำ
อีกตัวเดียวพอนะ
นี่นี่นี่ นี่มั่ง
โอเค
อร่อยแล้ว
อืมโอเค
อร่อยกว่าครกแรก
จริงอ่ะของธรรมดา ชิม
อันนี้จะออกแซ่บอันนี้มันจะออกแบบ
แต่แบบนี้แต่พริกช้อนสื่อนะใส่ช้อนเดียว
ออกหวานหน่อย อืม
ใส่หมดเลยเหรอ
เออ เครื่องมันเยอะขึ้น
อันนี้เครื่องยังไม่ใส่หน่อไม้ใช่ไหม
อ่า
นี่คือเครื่องครึ่งโคก โอ้ยตายกับเต็มโคกดูปูแป้นเนี่ยอลังมากชุบหน่อไม้ใส่ปูแป้น อืม เอาหน่อไม้ใส่
ตักเองก็ได้
หน่อไม้นี่ต้มเองใช่ไหมแม่
อ่า
เอามาต้มเอง แล้วก็อะไรเถาวัลย์เขียววะ เถาวัลย์เขียวแช่
สมุนไพรอย่างคือของมันเขียวเออ
หน่อไม้อ่อนมาก อืม
เอาฟัง คือ
อันนี้ทำกินกันเองนะคะไม่ดราม่าเนาะ ทำเลี้ยงพนักงาน ทำมาก
อืม ก็จะหมดอยู่แล้วก็ทำให้หมด
เออตั้งแต่ไม่หมด
ก็เอาไม่หมดก็ได้ไว้
หนูว่าไม่พออะเลยเนี่ยสองอันนี่แหละ
ก็ แม่เอาเหลือ
ก็แค่นี้อันชุดแรกก็จะหมดแล้วเนี่ยกระมังเนี่ย ต้องมีชุดสองอีกอะ พนักงานสามสิบกว่าคนนะคะต้องทำเยอะหน่อย
จืดอะ
อืม อืมอร่อยมาก
ต้องมีน้ำหน่อยเพราะว่าจิ้มข้าวเหนียว
อืมแซ่บอะ มีปูเลย
กินนาน ไม่เคยกินนานเลยเจ๊สีมัน เคยแต่ก่อนเคยได้กินเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินเลยอยากกินกันแล้ว มันก็จะจิ้มผิดแม่ทำซุป
ไม่เอามาด้วย
จะตลอกกันแล้วลูกแม่ ต้องบอกกับมันว่าเจ๊สีอยากกิน เลยยอมมาไปย่าง
ก็หนูบอกมันว่าหนูอยากกิน
มันก็จะบอกอะแล้วยกทำไมอะ มันบอกเดี๋ยวแม่ทำหลังบ้าน
เลยบอกว่าเลยบอกเลยต้องบอกว่า
<laughs>
เจ๊สีเขาบอกก็ไม่เคยกินนาน แต่กดมัน มันไม่ยอมให้บอยไปย่างมันไม่ย่างมันบอกจะไว้ที
น็อตโตจะ น็อตโตจะไว้จิ้มน้ำพริกนะคะ
อืม
น็อตโตจะเอาหน่อไม้ไว้จิ้มน้ำพริกแต่เราขโมยหน่อไม้น็อตโตมาทำ ซุปหน่อไม้ <laughs> หน่อไม้นางหมดแล้วค่ะนางมัวแต่ยำอยู่ข้างหน้านะคะ
อ่าแล้วชิม
ช้อนไปไหนแล้ว
ถ้าไหนสีชิมไหมมันใส่น้ำมันเยอะไม่ได้แต่แต่เติมมันรู้
ตักขึ้นมา
อืมหอม
เอาน้ำหน่อยหน่อย อืมแซ่บมากเลยอ่ะเดี๋ยวเอาเนี่ยชอบรส
อุ้ยมีกระดองปูด้วย
นี่ของชิมอืม
จะตีอย่างนี้อ่าเราเลยน้ำลายไหล
อืม อืมอืมอืมพอ อร่อย
ใส่ใส่นู่นลูกคุกคุกก็ได้นะ ลูกคุกคุกคนกันนะเจ๊สีนะ อันนู้นนะ
อืมใส่รวมเลยก็ได้
อ่าคุยรวมเลยดี เออ
เดี๋ยวก่อน
ข้าวหัวคือข้าวในโคกอ่ะ
เดี๋ยวยกขึ้นไปเลย มันจะได้ถ่ายด้วยแล้วก่อน เดี๋ยวค่อยถ่ายตรงนี้อ่ะตักได้ปะ
ยกขึ้นมาตั้งบนปากหม้อ
เดี๋ยวฉันจะทำหกไม่ใช่อะไรอะ
จะหกก็หอดหอดกันได้ละ
เอออ่ะ แม่ช่วยจับนะ
เออ
ไม่ต้องถามนะว่าหมดเปล่าหมดนะคะบอกเลย พนักงานเยอะ สามสิบกว่าคน
เออลืมตามแบบเราๆอยู่แล้วเลย
จะเอาออกมาเข้าเลย หวานไปแล้ว
อืม
อืม
อุ้ย
อ้าว
อืม
โขกไปหน่อยนะคะ
มันมีจานโลรอ
โอ้เหนื่อย
ไปอาจารย์อาจารย์พอพอพอ เออไปโทรอาจารย์มาแล้ว
อืม อาจารย์มาลุงนึง
ไปครับดูเองครับดู เต็ม อ้าวโทรไปไหนโทรบุญอาจารย์มา
เดี๋ยวใส่จานออกไปชิมกับพวกเจนุชชามนึงดีฝ่าเว้ย
จะกินแล้วตรงนี้ว่าจานเนี่ยตรงนี้มาจานอ่ะหรือมาเอาสองลูกตีตียกลง
แม่แม่ช่วยดูจับด้วยนะ
แซ่บ เออ
เดี๋ยวไปไป
โอ้ยจานใหญ่เนี่ย
แพะอะไรเงี้ย
ใส่มาก่อน
ไปก็กินนู้นจานตรงนั้น
ใส่มาให้ใส่มาให้เจ๊หน่อยหนึ่งจะจะไปกินหน้าจะไปกินหน้าร้าน
เอาน้ำไปด้วย หัวจานมาอีกมาตรงนี้มา
เอาน้ำให้หน่อย
จานมาอีก ไหนลูกเปล่า ลุง อาจจะเตี๋ยเปล่า
เอาปูหน่อยนึง
เอาไหมเอามาสองลูกบน
ไม่ลูกนึง จะไปกินแล้วอุ้ยอยากมาก
โอ้เยอะแยะ
อืม
ข้าวเหนียวป่ะ เออไอ้บุญเรียกลุงใหญ่ละ เสียงดีไหมบุญเลยอ่ะ
อืม
เออ
นี่นะคะ
มา
เอาผักใส่หน่อยนึง
เอ๊ะอะไรอยู่วะ ไอ้ตุ่มยาดาจะกินมามาตักไว้เร็ว ทำไม ไปลงไปถาม
ข้าวเหนียวหน่อยนึง
ทำไมเหรอ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวจะจิ้มจิ้มให้ดูนะคะนี่อืมข้าวเหนียวต้องจิ้มอย่างนี้เลยนี่ดู จิ้มจิ้มจิ้ม อีสาน อีสานนี่ อืม อืมอร่อยมันก็ปูแป้งมัน อืม อืม โอเค เอาผักน้ำพริก ขอกินขอกินหน่อยนะ แล้วก็ผักน้ำพริกอย่างนี้นี่ จิ้มเข้าไปเพราะ อืม อืมน้ำข้าวเหนียวโอ้จิ้ม
เฮ้ย หกหลังมันได้ใส่ข้าวขัวเปล่า
ไปแล้ว อืมโอเคค่ะ จบคลิปแค่นี้ก่อน
โอ้นั่นน่ากินมันเหนียวเปล่า
เดี๋ยวกินไม่ทันคนอื่นเขา
บน
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
นี่นี่
บ๊ายบายก่อนบีม
บ๊ายบายค่ะ
คุณแม่บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายกำลังกิน